วัสดีค่ะ เราจะมาทำกังหันนะคะ กังหันแล้วก็ ปลาเนาะ เรามาทำกังหัน แล้วก็จะมาตัด 4 เส้นนะคะ เส้นประมาณแค่นี้ 4 เส้น เราจะมาทำกังหัน ตัด 4 เส้น ย้ำให้มันเท่าๆกันนะคะ จะได้เสมอ การทำเราก็จะ ตัดเลย ตัด 4 เส้นอย่างเงี้ย พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำกังหัน เราจะพับกลับด้านนะคะ ตัวที่ลายเราจะเอาไว้ข้างในนะคะ เราจะมาพับตัวนี้ก่อน พับตัวนี้แล้วกลับไป พับไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ4เส้นนะ พับไปเลยค่ะ แล้วเราก็ลองมาเริ่มทำกังหัน จะขึ้นรูปคล้ายๆกับปลาตะเพียน นะคะ จะตัวนี้นะคะ ทำเป็นกลมๆเงี้ย เราจะมาคล้องนะคะ โดยซ้าย ด้านขวาคล้องด้านซ้ายนะคะ ด้านล่างคล้องด้านบน แล้วก็ ด้านบนสุดนะคะ จะเอาตัวนี้สอดนะคะ ใครที่ถนัดยังไงก็ได้นะคะ สอดปุ๊บ โอเค พอเราสอดเสร็จแล้ว เราก็จะดึงให้มันกระชับนะคะ กระชับ มันก็จะเป็นรูปทรงอย่างเงี้ยเนาะ ดึงกระชับแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือ เนี่ยนะคะ เราจะมาเอาด้านบนทับลงมาอย่างเงี้ย ทับลงมาอย่างเงี้ย ตัวนี้ทับลงมา ทับลงมาประมาณเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ทับลงมาแบบเนี้ย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราก็จะมาทับอย่างเงี้ย ทับแบบเนี้ย ตัวเนี้ยก็จะมาสอดปึ๊บ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค ได้เลย มัดเสร็จ พอเราสอดเก็บเสร็จแล้ว มันจะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กลับด้าน กลับด้านด้านนี้มันยังจะไม่มีสีสันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องมาพับต่อนะคะ เราก็ต้องมาเริ่มจากตัวนี้ โอเค ตัวเนี้ย ปึ๊บนะคะ เราก็จะมาปึ๊บตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เราก็จะมา ปึ๊บลงมาอย่างเงี้ย ส่วนเหลือตัวสุดท้าย เราก็จะมายกตัวนี้ เก็บลงตัวนี้ แล้วเราก็จะดึงนะคะ เราจะได้กังหันที่สวยเนาะ เนี่ยนะคะ เราก็จะมาดึงให้มันกระชับ ดึงกระชับแล้ว ปึ๊บ เป็นกระชับแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดเป็นกังหันนะคะ โดยการตัด เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ มาละ1ใบนะกังหัน เส้นที่สอง มากังหันใบพัดที่สามเนาะ สาม เนี่ยเป็นกังหันละเห็นไหม มันก็จะได้กังหัน รอดูคลิปปลาตะเพียนนะคะ